BP สูง
ปวดหัวไหม
เดี๋ยวผมขอปรึกษาหมอเจ้าของไข้หนะครับ
หมอรันมาพอดีเลยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
พอดีคนไข้จะไปเข้าห้องน้ำอะค่ะคุณหมอแล้ววูบลงไปข้างเตียงวัดความดันสูงนะคะ BP ได้190 100อะค่ะเพา100นะคะแต่ออกซิเจน sat ดี 98% นะคะ
โอเคครับ พยาบาลครับเดี๋ยวหมอขอจ่ายนิคาดิปีนนะครับ2 มิลลิกรัมเวนแซตนะครับแล้วก็ขอ EKG ด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ แองเจิล เวลาเดินลุกอะไรระวังนะครับมันล้มมันวูบได้เนาะ
ได้เลยครับหมอขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ขอบคุณหมอเบสด้วยนะครับ
พี่รันครับเดี๋ยวผมขอปรึกษาอะไรหน่อยนะครับ
อ่ะเบสมีอะไรว่ามาเลยครับ
ผมว่าพี่อาจจะต้องปรึกษาอาจารย์หน่อยนะครับเพราะถ้าผมดูไม่ผิดเนี่ยคนไข้ที่ชื่อแองเจิลน่าจะมีภาวะ
เดี๋ยวนะคือขอบใจนะที่เป็นห่วงพี่แต่ว่าถ้าเรื่องคนไข้พี่อ่ะพี่จัดการเองได้นะ
ผมว่าพี่อาจจะต้องปรับตัวยาหรือเปล่าครับ เพราะคนไข้อาจจะมีภาวะคูชิงซินโดรมแล้ว
พี่บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวพี่จัดการเองนะไม่ต้องมาห่วงเรื่องพี่
พี่สัญญากับผมได้ไหมครับว่าพี่จะจัดการ หรือพี่ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ แต่ อย่างน้อยพี่ต้องปรึกษาอาจารย์นะครับ
เฮ้ยเบสพี่ว่าเบสล้ำเส้นเกินไปแล้วว่ะ เอางี้ เพื่อความสบายใจของเบส เดี๋ยวเย็นนี้พี่ไปตรวจคนไข้ให้อีกรอบนึงโอเคไหม